พี่น้องทราบไหมครับว่าวันนี้ค่าครองชีพแพงใช่ไหมครับ ค่าไฟฟ้าแพงไหมครับพี่น้อง ค่าไฟแพงไหม บอกข่าวดีนะครับ ขณะนี้ยังหน่วยละ4บาท72 สตางค์ ขณะนี้คณะกรรมการผู้เกี่ยวข้องมีมติออกมาเรียบร้อยแล้วว่า วันที่ 1 พฤษภาคมนี้ค่าไฟจะขึ้นจาก4บาท72 สตางค์เป็น4บาท77 สตางค์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับแล้วแก๊สหุงต้มแพงไหมครับพี่น้อง แถวบ้านพี่น้องถังเท่าไหร่ครับ480เลยพี่น้องเอ้ย ไทยภักดีจะทำแก๊สหุงต้มอย่างดี เพราะเป็นแก๊สชีวภาพไม่ทำลายสภาพแวดล้อม หนึ่งถังในราคาเพียง225 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ยังมีอีกครับพี่น้อง ปุ๋ยแพงไหมครับ ปุ๋ยยูเรียบ้านพี่น้องเท่าไหร่ 1,500เหรอ 1,700เหรอ ไทยภักดีจะทำปุ๋ยยูเรียอย่างดีเลยครับพี่น้อง ให้พี่น้องใช้กระสอบละ750 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ยังมีอีกครับพี่น้องเอาอีกไหม เอาไหมครับ อินเทอร์เน็ตแพงไหม พี่น้องใช้เดือนเท่าไหร่500แล้วพี่น้อง บางคน600ทีมงานของพวกผมใช้ประมาณ 1,000 บาท ไทยภักดีจะทำอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับประชาชนต่อเดือนเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ผมเห็นนักวิชาการเขียนคำถาม เขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมือง บอกว่าพวกคุณจะเอาเงินภาษีจากที่ไหนมาอุ้มในราคาแก๊สหุงต้ม ในราคาไฟฟ้า ปุ๋ยยูเรีย รวมทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผมบอกนักวิชาการเลยนะครับว่า สิ่งที่พวกคุณคิดคุณคิดในบริบทเดิมๆบริบทเก่าๆไทยภักดีไม่ได้คิดในบริบทเดิมนโยบายทุกนโยบายเราจะไม่ใช้ภาษีของประชาชนมาอุ้มแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้องครับ เพราะเราจะใช้นวัตกรรม จุดแข็งของประเทศของเรานั้นเป็นประเทศเกษตรกรรม เราสามารถสร้างพลังงานทุกตัวจากพืชได้ พืชที่ผลิตเป็นพลังงานนั้นถือว่าเป็นพลังงานสะอาด และขอฟ้องกับพี่น้องประชาชน ปกติแล้วผมถือว่าผมเป็นพันธมิตรและเป็นแนวร่วม อะไรที่เป็นประโยชน์ผมช่วยดูแล ผมช่วยปกป้อง แต่อะไรที่เป็นการเอื้อให้ทุนผูกขาดไทยภักดียอมไม่ได้ครับพี่น้องครับ วันนี้การที่ค่าไฟฟ้าแพง แก๊สหุงต้มแพงไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เกิดจากการที่กระทรวงพลังงานนั้นเอื้อประโยชน์แก่ทุนผูกขาดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ไม่มีวิธีการอย่างอื่นเลย เมื่อไทยภักดีได้เข้าไป หลายคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วคุณหมอต้องใช้เสียงข้างมากในสภา ผมบอกว่าไม่ต้องใช้เสียงข้างมากในสภา แค่ไปแก้ระเบียบแผนพลังงานสะอาดของกระทรวงพลังงานเท่านั้น ใช้อำนาจรัฐมนตรีจัดการได้ ยิ่งถ้าเป็นนายกยิ่งจัดการง่ายมากครับพี่น้องครับ แค่เพิ่มเท่านั้นเองครับพี่น้อง ภายใต้นวัตกรรมและเทคโนโลยีของประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปทันที นี่คือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า กระทรวงพลังงานของรัฐบาลชุดนี้ พึ่งไม่ได้เอื้อแต่ทุนผูกขาด ทุนผูกขาดที่สร้างความร่ำรวยจากรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะรัฐมนตรีคนนี้ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศ อดีตที่ผ่านมาคนเมืองคอนบอกว่าไม่รบนายไม่หายจน ถ้าไม่สู้กับพวกคนโกง เราจะจนต่อไปครับพี่น้องครับ รัฐมนตรีอีกหนึ่งกระทรวงต้องเอามาแฉ นั่นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีหรือกระทรวงที่ดูแลกิจการดาวเทียม เราอุตส่าห์รอดาวเทียมมา 30 ปี ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ เพื่อมีดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศ แทนที่ดาวเทียมจะกลับมาเป็นของประเทศ มันปล่อยให้กลับมีการประมูลเหมือนเดิม และผมย้ำให้พี่น้องเห็นนะครับว่า มาเลเซียกำลังจะยิงดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเป็นของรัฐบาล อินโดนีเซียก็กำลังจะยิงดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอีก2ดวงเป็นของรัฐบาล แต่ประเทศไทยกำลังจะยิงดวงใหม่ แต่ไม่ใช่ของรัฐบาลเป็นของเอกชน ผมจึงบอกกับพี่น้องนะครับว่า วันใดที่ไทยภักดีได้เข้าไปดูแลกิจการเหล่านี้ สิ่งหนึ่ง เราจะยึดคืนดาวเทียมให้กลับมาเป็นของประชาชนครับพี่น้องครับ และเรื่องน้ำมันคุณหมอคิดยังไง ทำไมไทยภักดีไม่ค่อยได้พูดถึงน้ำมันมาก ถ้าพี่น้องจำได้ไอ้พรรคการเมืองนักการเมืองโกงชาติที่หนีไปอยู่ต่างประเทศ ช่วงที่มีการแปรรูปปตท.เขาบอกว่า ยังไงกระทรวงพลังงานก็ยังถือหุ้นอยู่ 51% ทุกอย่างยังเป็นรัฐวิสาหกิจ แม้การถือหุ้นนี้ผ่านกระทรวงการคลัง แต่มาวันนี้ ราคาน้ำมันแพงพรรคการเมืองหลายพรรคออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ไทยภักดีไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เพราะไทยภักดีมีคำตอบ ก็ในเมื่อวันนี้เราเรียกร้องให้ปตท.มาดูแลประชาชน เขาก็อ้างว่าต้องมาดูแลผู้ถือหุ้น และพี่น้องใช่ไหมครับว่าคนถือหุ้นปตท.น่ะส่วนใหญ่มันเป็นรายใหญ่ มีพี่น้องประชาชนถือหุ้นรายย่อยแค่หลักหมื่น แต่ประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศที่ถือว่าเป็นเจ้าของสมบัติปตท.ผ่านกระทรวงการคลังด้วยนะมี66ล้านคนในระยะเปลี่ยนผ่านจากนี้ไปที่พี่น้องยังจำเป็นต้องใช้น้ำมันราคาแพงเราจะ ไม่ให้ปตท.ปันผลครับพี่น้อง เราจะเอาเงินปันผลมาเยียวยาราคาน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคไทยภักดี ในการหยุด ทุนผูกขาดด้านพลังงานและหยุดทุนผูกขาดด้านการสื่อสาร